พระราชาเตรียมงานเลี้ยงพระกรยาหารมื้อค่ำเพื่อฉลองการประสูติของพระนัดดาพะยะค่ะ
บ่วงเกิดขึ้นแล้ว เครื่องพัฒนาการเกิดขึ้นแล้ว
เดิม นับเป็นวาสนาอย่าง
เราไปก่อนเป็นต่อ
ชมบุญบารมี มากท่านโหรา
ยโสธราที่รัก ถึงเวลาที่เราต้องจากเจ้าและลูกของเราไปแล้ว เรามีภาระที่สำคัญต้องรับผิดชอบมากกว่า ความเมตตาแก่ผู้ที่มีความทุกข์มีความสำคัญมากกว่า ในเมื่อเจ้าทั้งสองมีทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์แล้ว เราจะไปจากเจ้า ข้าลา